เรื่อง คุติลมานพ ความรู้ที่แท้จริงเป็นคลังแห่งสิริในโลก ในอดีตกาล มีพระมหากษัตริย์พระองค์หนึ่ง พระนามว่า พรหมทัต ทรงครองราชสมบัติในกรุงพาราณสี ในเวลานั้นพระบรมครูทรงบังเกิดในตระกูลนักรำทรงมีพระนามว่า คุติลมานพ ตุถิลมานพอพระองค์ได้ศึกษาศิลปวิทยาเกี่ยวกับการขับร้องและดนตรีจนมีความชำนาญอย่างแท้จริงจนมีชื่อเสียงเลื่องลือไปทั่วแผ่นดิน พระเจ้าพรหมทัตทรงทราบข่าวว่า ตุถิลมานพมีความชำนาญในดนตรี และการขับร้อง จึงทรงเรียกตัวมาเพื่อให้ดีดพิณถวาย พิณของตุถิลมานพนั้น มีสาย7สาย เมื่อดีดขึ้นเสียงพิณและการขับร้องจะผสานกันอย่างไพเราะยิ่งราวกับเป็นดนตรีทิพย์ พระเจ้าพรหมทัตทรงสดับเสียงพิณนั้นแล้วก็ทรงชื่นชมยินดีเป็นอย่างยิ่ง จึงแต่งตั้งตุถิลมานพให้เป็นอาจารย์ใหญ่ในกรุงพาราณสี พร้อมพระราชทานเบี้ยหวัดเป็นรางวัลให้ทุกเดือน จนตลอดชีวิต ตุถิลมานพได้นำเบี้ยหวัดนั้นไปเลี้ยงดูบิดามารดาของตนด้วยความเคารพ ต่อมา มีชายคนหนึ่งนามว่า มุสิละ ซึ่งเป็นชาวเมืองอุชสนี ทราบข่าวถึงความชำนาญของตุถิลมานพในด้านนาฏศิลป์และดนตรี จึงเดินทางมาขอศึกษาศิลปะจากตุถิลมานพอ ตุถิลมานพเมื่อเห็นมุสิละก็ทราบแน่ชัดว่ามุสิละผู้นี้เป็นคนไม่ดี ไม่สมควรจะถ่ายทอดความรู้ให้ จึงปฏิเสธว่าไม่มีเวลาจะสอนขอให้มุสิละไปหาครูท่านอื่น แต่มุสิละไม่ยอมไปไหน เข้ารับบำเรอบิดามารดาของตุถิลมานพเพื่อขอความช่วยเหลือจนในที่สุดบิดามารดาของตุถิลมานพได้ขอร้องให้รับมุสิละเป็นศิษย์ เมื่อบิดามารดาขอร้องเช่นนั้น ตุถิลมานพจึงยอมรับมุสิละเป็นศิษย์ มุสิละเป็นคนมีปัญญาดี เรียนรู้ศิลปะต่างๆได้รวดเร็ว จนมีความชำนาญเทียบเท่าครูของตน วันหนึ่ง มุสิละคิดว่า ในโลกนี้พระเจ้าพรหมทัตผู้ครองกรุงพาราณสี ทรงเป็นมหาราชาธิราชผู้ยิ่งใหญ่ที่สุด ควรที่ตนจะไป